ช่วงชวนชิม ชวนดื่ม ชวนใช้กับ EPP
สวัสดีครับพี่โจ
สวัสดีครับผม
คุณผู้ชมครับแวะมาตลาดไทยนะครับมีร้านกาแฟเล็กๆร้านนี้นะครับบรรยากาศอบอุ่นมีอาหารมีกาแฟให้รับประทานด้วยร้านนี้เขาบอกมีเมนูกาแฟน่าสนใจชื่อว่า
เป็นเมนู Coffee Mix ครับเป็นเมนูประจำร้านเลยครับผม
อ๋อแล้ววิธีทำทำไงครับพี่
วิธีทำง่ายๆนะครับน้ำกาแฟ2ออนซ์นะครับครีมเทียม2ช้อนนมข้นหวาน1ออนซ์นมข้นจืด1ออนซ์นะครับแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับเทใส่ในถ้วยใสนะครับคนไทยผลิตมั่นใจคุณภาพนะครับแค่นี้เราก็ได้กาแฟที่เข้มหอมอร่อยแล้วครับผม
อยากดื่มกาแฟแวะมาได้ Coffee Mix นะครับอยู่ไหนครับ
อยู่ฝั่งทางเข้าพหลโยธินนะครับติดกับธนาคารกรุงไทยและธนาคาร CIMB ไทยนะครับ
วันนี้ผมก็มีผลิตภัณฑ์ EPP นะครับมอบให้ทางร้านไว้ใช้1ชุดด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ปกติพี่โจ้ซื้อถ้วยร้านไหนครับ
ซื้อถ้วยร้านสอแสงเพชรครับด้านในครับ
ถ้างั้น เดี๋ยวผมไปมอบโชคกันต่อเลยครับร้าน Coffee Mix นะครับบอกว่าซื้อถ้วยร้านสอแสงเพชรตลาดไทยนะครับผมก็เลยมามอบโชคให้กับพ่อค้าแม่ขายต่อเนื่องจาก EPP นะครับรับไปเลย 2,000 บาทนะครับ และร้านไหนนะครับตั้งสแตนแบบนี้มีรูปผมนะครับมีสินค้าในสแตนเตรียมตัวรับ 2,000 บาทนะครับ
EPP บรรจุภัณฑ์สะอาดใช้ดีมีคุณภาพ
คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเพื่อนกันมาทำกินนะครับเรามีคนดังในโซเชียลนะครับมาออกรายการกับเราถ้าเกิดคุณเข้า YouTube ครับพิมพ์คำว่าแร็ปเอกคุณจะพบกับเขาพร้อมผลงานที่เขาตั้งใจทำขึ้นมานะครับแร็ปเอกปรบมือเขาหน่อยครับมาแล้วสวัสดีครับโอ้โหแนะนำตัวหน่อย
โจโจผมชื่อเอกชื่อเอกมีดีกรีดีๆต้องคิดดีทำดีผมเป็นคนมีไฟผมเป็นคนตั้งใจและไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบผมผมทุ่มเทเต็มที่ทุ่มเทอย่างดีให้หน้านี้เป็นศิลปินดีๆแร็ปเอกแร็ปเอกพาแรปหน้าใสแร็ปเอกแร็ปเอกพาแรปหน้าใหม่เปิดตัวเปิดใจมาแล้วขอโอกาสผมรับฟังผมโจโจ
โอ้โห นี่เพลงคุณใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
นี่ผมถามคุณจริงๆใครๆก็ไปดู YouTube คุณนะยอดวิวเยอะมากเลยมีคนฝากถามว่าคุณบ้าหรือเปล่า
ค่ะ ไม่ได้บ้านะครับแค่อยากมีผลงานเพลงเป็นของตัวเองครับ
แล้วร้องแรปแรปอย่างเงี้ยแร็ปเอกจู้จู้เห็นเนี่ยร้องแต่แรปอย่างเดียวคุณร้องแบบพวกป๊อปได้ไหมป๊อปอะป๊อปร็อก
ป๊อปร็อกเหรอครับ
ป๊อปร็อก
ก็ได้นะครับ
ไหนลองสิ
โจโจป๊อปร็อกป๊อปร็อกโจโจป๊อปร็อกป๊อปร็อก
ไม่ให้ร้องงั้น
โอ้โหว้าว
คือหมายถึงว่าร้องเพลงป๊อปร็อก ป๊อปร็อกที่เป็นแบบแต่งเองอ่ะแล้วถ้าเกิดว่าเพลงรายการนี้คุณเตรียมมาให้เหมือนกันใช่ไหม
แบบ เพลงรายการวันนี้ก็มารายการตี๋อ้วนชวนหิวก็แต่งเพลงรายการมาให้พี่ตี๋อ้วนโดยเฉพาะเลยครับ
ไหนลองสิผมอยากฟังมากถ้าเพลงผมเป็นแรปจะเป็นยังไงคุณผู้ชม
โจโจรายการดีรายการเด่นรายการเน้นคุณภาพโจเป็นรายการเกี่ยวสาระและความบันเทิงของเรื่องอาหารที่ไม่ควรพลาดตี๋อ้วนชวนหิวเปิดโลกชวนชิมให้ผู้ชมตี๋อ้วนชวนหิวรายการชิวๆอย่างลื่นลมตี๋อ้วนชวนหิวนักกินนักชิมมาลิ้มลองโจโจตี๋อ้วนชวนหิวโจโจรายการของจริงโจโจทางททบ 5ทุกเช้าวันอาทิตย์ไอ้ยะใช่ใช่
เฮ้ย
เนี่ยครับ
ผมชอบมันสุดท้ายเนี่ยไอ้ยะเท่
ใช่ว่ารายการดี
มันต้องมีตรงนี้ใช่ไหม
เสริมจุดเด่นให้รายการครับ
นี่ ว่าแต่ว่ามาวันนี้คุณบอกผมว่าอยากจะกินอะไรที่แบบว่ามันคาอยู่ในใจ
ครับ
อยากกินเลยนะ
กินข้าวผัดอเมริกันครับ
เพราะอะไรอ่ะมันหากินง่ายจะตายข้าวผัดอเมริกันในเมืองไทย
ก็ ผมหน้าลูกครึ่งลูกครึ่งออกฝรั่งฝรั่งอย่างนี้ครับควรจะเหมาะกับอาหารอันนี้ครับ
ช่วงเพื่อนกันมาทำกิน สนับสนุนโดย อย่าทิ้งถุง EPP มีค่าใบละ 2 บาทใช้แลกซื้อสินค้า EPP
ทำไมถึงอยากกินข้าวผัดอเมริกันครับ
ก็ผมหน้าฝรั่งฝรั่งออกลูกครึ่งลูกครึ่งอย่างนี้ก็ต้องข้าวผัดอเมริกันละสิครับ
ข้าวผัดอเมริกันนะถูกใจไหม
ครับ ถูกใจมากครับสีสันสด
อ่ะ ชนกันหน่อยแม่วันนี้อุตส่าห์แร็ปเอกมาเยี่ยมที่บ้านคนดังในโซเชียล
ครับ
เป็นไงถูกใจไหมข้าวผัดอเมริกัน
อร่อยมากเลยครับเนี่ย
สมใจแล้วนะ
สมใจมาก
วันนี้นะครับเราก็มีถ้วย EPP เพชรไดมอนด์มอบให้1กระเช้านะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์รวมจากทางรายการมอบให้อีก1ชุด2 ป้ายนี้นะครับป้ายแรกเป็นถ้วย
ครับ ครับ
EPP เพชรไดมอนด์นะครับป้ายที่2เป็นกล่องใส EPP เลือกดีๆนะครับได้ปิ่นโตไฟฟ้าออโต้อุ่นอาหารได้เร็วประหยัดพลังงานผมใช้อยู่ดีมากแต่ถ้าเกิดเลือกผ้าผมมีปิ่นโตนี่ให้
ครับ อ้าวครับพี่
ใส่อาหารแล้วก็ไปตากแดดเอาเองร้อนเหมือนกัน1 หรือ 2 หมายเลข2นะครับมาดูจะได้ปิ่นโตไฟฟ้าไหมครับป๊อปปึ้งปิ่นโตไฟฟ้าครับโอ้โห
ครับ สองแล้วกันครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเลือกหมายเลข1นะครับก็จะได้ปิ่นโตธรรมดาแบบนี้ไปนะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณแร็ปเอกมากเลยอุตส่าห์สละเวลาแล้วจะมีผลงานออกมาใหม่ใน
ครับ
YouTube อีกไหม
ก็มี MV อยู่เรื่อยๆครับ
มีเรื่อยๆนะ
ครับ
search คำว่า
แร็ปเอกใน YouTube ครับ
แรปเอก
ร่วมสนับสนุนโดย น้ำมันงาจีนตรามังกรคู่ หอมทุกหยดได้รสงาแท้ วุ้นเส้นตราหง เหนียว นุ่ม อร่อย เครื่องใช้ไฟฟ้าออตโต้หนึ่งทางเลือกเพื่อคุณ น้ำมันพืชหยกมีหยกติดครัวแล้วคุณจะติดใจ